วันนี้นะคะ วันนี้รพินทร์มาตัดหญ้าตั้งใจมาตัดหญ้าหญ้ารกมาก แต่ว่าลืมสายตัดสายสะพายสำหรับเครื่องตัดหญ้ามา เพราะว่าเปลี่ยนรถมันก็เลย ของไม่ครบ เราก็เลยเจอ ตอนแรกว่าต้องสงสัยต้องกลับ แต่เจอ เจอยางในมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ซ่อมท่อนะในในสวนนะคะ ลองสะพายดูเออมันพอไปได้ แต่มันก็คงจะ ใบมีดที่ใช้ตัดกับน้ำมันเครื่องกาเช้านี้เป็นใบมีดใบมีดที่มีคมด้านเดียวคือด้านนี้นะ อีกใบนี้ไม่มีคมคมมันอยู่ด้านที่ไม่ได้ใช้ เพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าอุปกรณ์ไม่มีอยู่ในรถคันนี้ ที่จะถอดใบมีดได้ดีๆถอดได้ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งถอดไม่ได้ ก็เลยจำใจต้องใช้แบบไม่มีคมข้างหนึ่ง มีคมข้างหนึ่งก็ยังไม่คิดว่ามันจะตัดได้ขนาดนี้ มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วแหว่งแหว่งทุกใบ แหว่งทั้งนั้นค่ะแหว่งทั้งนั้น แต่มันทำได้ คิดดูสิ มันสุดยอดขนาดไหน